ตีกันนะพี่น้องตีกันแบบตีกันแล้วที่นี่อันผู้ชายคนนั้นสิเอาปืนมายิงแล้วก็สามีนางพอดีนางเขาถืออันเหล็กไปนำก็เลยตีผู้ชายคนนั้นก็เลยแบบว่าหน้าปูดน่ะเปรี้ยวเขาก็เลยจับผู้ชายนั้นขึ้นรถพี่น้อง ขึ้นรถว่าอันเธอต้องพาฉันน่ะไปหาเมียฉันให้เจอเขาบอกว่า ในที่สุดผู้ชายว่าถ้าเธอบ่บอกฉันเนี่ยฉันสิบีบคอเธอว่าซั่นฉันสิบีบคอเธอให้ตายว่าซั่นผู้ชายคนนั้นก็เลยยอมรับว่า เขานั่นพาอันเมียของอันผู้ชายที่ตามหาเมียว่าเขาเป็นคนพามาเองเพราะว่าเขาต้องการที่จะ เรียกค่าไถ่ว่าซั่น มาเรียกค่าไถ่และที่นี่ เขาก็เลยเอา เมียของผู้ชายคนนี้นะไป ให้ ไปกับผู้ชายอีกคนหนึ่งเพราะว่าผู้ชายคนนี้เป็นหนี้ผู้ชายอีกคนหนึ่งพี่น้องคนที่ไปลักตัวเมียมานี่คือเป็นหนี้ผู้ชายคนหนึ่งว่าก็เลยว่าจะเอาเมียคนนี้มาขอเรียกค่าไถ่กับผัวเขา แล้วในที่นี่ผู้ชายคนนั้นก็เลยบ่ไว้ใจผู้ชายอีกคนหนึ่งนั่นก็เลยบ่ไว้ใจคนที่พาผู้หญิงมานี่ก็เลยอันบอกว่าให้เอาผู้หญิงคนนั้นมาไว้กับฉัน เพราะว่า สมมุติว่าเธอได้เงินค่าไถ่มาแล้ว เธออาจสิหนีไปว่าซั่นผู้ชายคนนั้นก็เลยโดนบังคับเอาผู้หญิงคนนั้นเอาเมียของผู้ชายคนที่ตามหาเมียนี่ไปแล้วก็เอาไปขังไว้พี่น้องเอาไปแล้วที่นี่ อันนั่นแหละผู้ชายคนนั้นก็โอเคเธอต้องไปกับฉันว่าซั่นฉันจะเอาเธอขึ้นรถไปก็เอาผู้ชายคนนี้ยัดแล้วบ้านเขาอยู่ไสว่าซั่นเดี๋ยวฉันจะพาไปเธออย่าฆ่าฉันเด้อว่าซั่นบ้านนี้ อัน ก็เอาขึ้นรถแต่ว่าเอาไว้ในถังได้พี่น้องบ่ได้เอานั่งข้างหน้าเด้เพราะว่าผู้ชายคนนี้ปูดโดนตีแบบหน้าปูดหน้าเปรี้ยวก็เอาใส่ถังรถก็ขับไปแบบเดียวเพราะว่าคนที่เป็นอันเมียหายนี่แบบว่าอยากไปเจอเมียค่ะอยากไปเจอเมียไปไว้ บาดนี้ขับรถบอกแววบาดนี้ อันดันไปโดนจับพี่น้องโดนไปโดนตำรวจจับอยู่กลางทาง ไปโดนตำรวจจับบาดนี้ตำรวจก็ ให้จอดตำรวจ ก็สอบถามว่าเธอเป็นหยังคือมอมแมมเธอเป็นหยังคือหนาแบบเป็นแผลสิเพิ่นก็บอกว่าโอ้ฉันทำงานหนักฉันทำงานก่อสร้างหน้าฉันโดนขูดว่าฉันวางสิ อันเธอเขารู้ว่ารถฉันน่ะมีแต่อันฝุ่นละอองเต็มไปว่าฉันเป็นพนักงานก่อสร้างว่าฉันเฝ้าเพราะว่าเมียฉันมีปัญหาอยู่บ้านฉันต้องรีบเฝ้ากลับว่าซั่นเพิ่นตั๋วตำรวจนะ ตำรวจก็เอาใบขับขี่ไปแบบว่าไปเช็คว่ามีประวัติอีหยังแน่แล้วที่นี่ตำรวจก็เลย อันผู้ชายคนนั้นก็ฮ้องอยู่ในถังรถอ่ะพี่น้อง คนที่เมียหายก็บอกเธออย่าฮ้องได้แต่เธอฮ้องนี่ เธอกับฉันต้องเข้าคุกทั้งสองคนว่าซั่นผู้ชายคนนั้นก็เลยเงียบตำรวจก็มากับไก่ตำรวจก็เลยว่าฉันขอตรวจรถเธอให้เธอออกจากรถว่าซั่นแล้วฉันขอตรวจข้างในรถหรือว่าตรวจในถังรถว่าซั่น ผู้ชายคนนั้นก็เลยเปิดประตูให้ เปิดประตูให้แล้วทีนี้ตำรวจเลยว่า เปิดท้ายรถให้ฉันแหน่ว่าซั่น ก็เลย เปิดท้ายรถเพราะว่ารถเนี่ยมันต้องเปิดอยู่ข้างหน้าแม่นบ่พี่น้องมีปุ่มกดแล้วก็ท้ายรถมันกระโดด หลังจากเขาเปิดท้ายรถอีตาคนนี้ก็กระโดดแล่นหนีเข้าไปในป่าพี่น้อง แล่นหนีเข้าไปในป่าบาดนี้ ตำรวจก็ เปิดถังนั่นล่ะเปิดถังก็ไปเจอผู้ชายคนนั้นที่โดนตีตำรวจก็เลยสอบถามว่าเพราะสาเหตุหยังเธอคือโดนตี แล้วทีนี้ตำรวจเขาก็จับเอามาโรงพัก จับเอามาโรงพักแล้วทีนี้ตำรวจชั้นผู้ใหญ่ก็เอามาสอบสวนว่าเพราะสาเหตุหยังเธอถึงโดน คนที่เมียเขาหายตี เธอต้องมีความผิดหยังสักอย่างว่าซั่นตำรวจก็เลยว่า ตำรวจเขาก็เลยบอกอ๋อ เธอเนี่ยเป็นคนที่อยู่ในกล้องว่าซั่นที่พาเมียเขาไปว่าซั่นตำรวจก็ไปเบิ่งแล้วเบิ่งแล้วมันหน้าตาคนนั้นอยู่ว่า เพราะสาเหตุหยังเธอต้องเอาเมียเขาไปว่าซั่น ผู้ชายคนนี้ฉันบ่ได้เอาไปเธอบ่ต้องมาโกหกตำรวจว่าเธอบ่ต้องมาโกหก ฉันเห็นภาพหน้าตาเธอชัดๆอยู่ในกล้องวงจรปิดว่าซั่นเธอบ่ต้องมาโกหกเธอเป็นคนลัก เป็นคน พาผู้หญิงคนนั้นไปพาเมียเขาไปเขาโกรธแค้นเธอ เขาถึงต้องการที่จะ อยากได้เมียเขาคืน นี่คือสาเหตุที่เขาทำลายร่างกายเธอแม่นบ่อีตาคนนี้ก็บ่ยอมรับบ่ยอมรับบ่ยอมรับพี่น้องในที่สุดตำรวจก็เลยบอกว่าถ้าเธอบ่ยอมรับ ฉันสิเอาเธอเข้าคุกไปตลอดชีวิตว่าซั่น ตำรวจก็ว่า เธอสิเอาแบบสิอยู่เข้าคุกตลอดชีวิตหรือว่าเธอ จะติดคุกไอ้เท่านั้นเท่านี้ว่าซั่น หรือว่าเธอต้องการที่จะ เบิดอนาคตว่าซั่นตำรวจว่าตำรวจก็สอบเค้นในที่สุดก็เลยบอกว่า ฉันนี่ล่ะเป็นคน ขโมยลักพาผู้หญิงพาลักโตผู้หญิงคนนั้นไปเพราะว่าฉันต้องการจะเอาเงินค่าไถ่จากสามีผู้หญิงคนนี้ไปจ่ายหนี้ให้ผู้ชายอีกคนหนึ่ง ซึ่ง ฉันเป็นหนี้เขาอยู่ว่าซั่น แล้วทีนี้เขาก็เลยว่าแล้วเมียเขาไปไสอ๋อเขาบอกงี้ไอ้ผู้ชายคนนั้นก็เลยบอกว่าฉันเอาผู้หญิงคนนั้นเอาเมียเขานั่นไปให้ผู้ชายคนนั้นเพราะว่าผู้ชายคนนั้นเขาบอกว่าต้องเอาผู้หญิงคนนี้มาไว้เป็น ผูกมัดเอาเป็นตัวประกันเพราะว่าถ้าสมมติว่าเธอได้เงินค่าไถ่มา เธอต้องหลบหนีแน่นอนว่าซั่นเพิ่นก็บอกผู้ตำรวจว่าจั่งซี้ฉะนั้นเพิ่นก็เลยว่า เธอต้องพาฉันไปหาเมียเขาว่าซั่นตำรวจว่าเขาตายแล้วว่าซั่นเพราะว่า ไอ้ คนที่เขาเป็นหนี้เนี่ยเขาให้ขุดหลุมผู้ชายคนนี้ว่าเขาให้ฉันขุดหลุม ให้ขุดหลุมแล้วทีนี้ ให้ขุดหลุมเอาผู้หญิงคนนั้นมาฝังว่าซั่นเขาตายไปเรียบร้อยแล้วว่าซั่น ฉันเป็นคนขุดหลุมเองว่าซั่น แล้ว เขาเอาผู้หญิงคนนั้นลงหลุมแล้วฉันก็เลย หนีมาว่าซั่นฉันบ่รู้ว่าผู้หญิงคนนั้นน่ะ บ่น่าสิมีชีวิตเพราะว่าฉันเป็นคนขุดหลุมฝังเขาเองว่าซั่นผู้ชายคนนั้นว่า เขาตายไปเรียบร้อยแล้ว ฉันบ่สามารถที่จะเอาผู้หญิงคนนั้นมาคืนได้ว่าซั่นเพิ่นก็บอกตำรวจตำรวจก็เลยแบบ ตัดสินใจว่าผู้ชายคนนั้นเขาอยู่หม้องใดบ้านอยู่หม้องใดตำรวจก็เลยบอกตำรวจตำรวจก็ตามไป พอดีบังเอิญพี่น้อง แฟนของนางคนนั้นน่ะ หนีตำรวจแล่นออกไปไปเจอกับลูกน้องผู้ชายคนนั้นอยู่กลางป่าพอดีพี่น้องไปเจอ แล้วที่นี่ก็เลยบอกว่าไปตามหามาตามหาคนชื่อนี้ชื่อนี้ว่าซั่น ผู้ชายคนนั้นก็เลยบอกว่าเธอเป็นไผต้องมาตามหาผู้ชายคนนี้ก็บอกอ๋อฉันนัดกับเขาไว้ เขาก็มีแบบว่ามีวิธีการเว้าไว้ผู้ชายคนนั้นก็เลยยอมบอกว่าที่อันบ้านเขาอยู่หม้องนั้นหม้องนั้นว่าซั่นผู้ชายคนที่ตามหาเมียนี่ก็เลยฟ้าวแล่นไปแล่นไปพี่น้อง แล่นไป ก็แล่นไปฮอดแล้วที่นี่ ไปก็ไปตามแบบจ้องๆมองๆหาเมียพี่น้องไปเลาะเลาะพวกอันเขาเจ้าแบบว่าบ้านหลังนั้นมันเป็นบ้านที่แบบว่า อัน คล้ายๆกับแบบว่าเป็นพวกที่แบบว่าอัน homeless น่ะพี่น้องพวกบ่มีบ้านอยู่สุมชุมนุมพวกสูบยงสูบยาจั่งซี้พี่น้อง นั่นล่ะและที่นี่หลังจากผู้ชายคนนี้ไปก็ พยายาม ไปสอบถามก็บ่ได้เรื่องเพราะว่าแต่ละคนก็แบบว่าเป็นคนบ่ค่อยสติบ่ดีจั่งซี้เนาะแบบว่าแล้วทีนี้ในที่สุดก็ไปทะเลาะกันทะเลาะกันดันไปเห็นไอ้คนที่อัน ช่วงที่ผู้ชายนั่นรอจังหวะนั้นไปเห็นไอ้คนที่ทำงานอยู่ปั๊มน้ำมันพี่น้องคนที่สามีของนางเขาไปถามว่าเห็นเมียฉันบ่ว่าผู้ชายคนนั้นทำงานอยู่เป็นพนักงานอยู่ปั๊มน้ำมันน่ะ เป็นคน นกต่อพี่น้องเป็นนกต่อเป็นนกต่อเป็นแบบว่าเขาไปเจ้าเป็นแบบว่าเป็นพวกกลุ่มเดียวกันนั่นแหละในที่สุดก็ ผู้ชายคนนี้ก็ ทะเลาะกันทะเลาะกันก็ตีกันพี่น้องตีแบบว่า ก็เกิดมีการทะเลาะตีกันแบบว่าอันพวกนั้นก็หนีไปพี่น้องหนีไปแล้วที่นี่ พวกนั้นหนีไปแล้วก็ อัน แบบว่าตีกันนะพี่น้องยิงกันสนั่นหวั่นไหวตีกันบัดนี้อันพวกนั้นก็แบบว่า อัน สโลลาพี่น้องสโลลาปูน่าจะบ่เว้าถึงนะพวกนั้นก็สโลลาแบบว่าสถานที่นั่นก็โดนไหม้ไฟมงไฟไหม้พี่น้องและที่นี่ตำรวจก็เลย ไปถึงพอดี ไปถึงพอดีแล้วที่นี่อันตำรวจก็เลย บอกผู้ชายสามีน่ะว่าเธออย่าไปไสว่าซั่นเธออยู่นี่เพราะว่าไอ้คนที่ลักตัวเมียเขาไปนั่นบอกตำรวจว่าผู้หญิงคนนั้นเสียชีวิตแล้วโดนฝังแล้วว่าซั่นตำรวจว่าหลุมฝังศพอยู่ข้างบ้านจังซี่ตำรวจก็เลยบอกสามีว่าเธอบ่อย่าไปไสนั่งอยู่นี่ว่าซั่นเพราะตำรวจยังบ่ทันได้บอกความจริงเด้อว่าเมียคนนั้นเสียชีวิตแล้ว ตำรวจก็เลยว่าอยู่นี่แหละตำรวจเลยย่างไปหม่องหลุมฝังศพพี่น้องอยู่ข้างไปเปิดฝาสังกะสี หลุมฝังศพน่ะบ่มีคนพี่น้อง บ่มีคนอยู่หั่น ตำรวจก็เลยตกใจมันเกิดหยังขึ้นตำรวจตกใจมันตอนนั้นแล้วทีนี้ผู้ชายคนนั้นก็เลยได้ยินเสียงผู้หญิงฮ้องสามีเขานั่นได้ยินเสียงผู้หญิงฮ้องว่าซอยด้วยช่วยด้วยช่วยด้วยอยู่ในกระท่อมหลังน้อยๆอยู่ในท่อมแบบว่ามุงด้วยแบบอ้อมด้วยอันแบบว่าพวกสังกะสีพี่น้องผู้ชายคนนี้ก็ไปได้ยินเสียงมันคล้ายๆกับเสียงเมียนี่ว่าแต่ว่าตำรวจแน่ใจแล้วว่าผู้หญิงคนนี้โดนฝังแต่พอไปเปิดหลุมฝังศพมันบ่มีตำรวจก็เลยสงสัยก็เลย ย่างกลับมาแต่ว่าบ่เห็นสามีแล้วบ่เห็นสามีของผู้หญิงคนนั้นแล้ว บังเอิญผู้สามีได้ยินเสียงคนฮ้องก็เลยไปย่างไปที่ตึกไอ้หม่องกระท่อมตรงนั้นก็เลยไป เอิ้นว่าเอิ้นเมียเจ้าของว่าแต่ว่าเมียนี่เพราะว่าโดนมัดพี่น้องโดนมัดปากมัดขามัดมือ บาดนี้ผู้ชายคนนั้นก็ตีทุบเอา ค้อนทุบเอาลูกกุญแจออกพี่น้องเปิดเข้าไปเห็นเมียมัดโอ้ยพี่น้องจั่งแม่นเลาโชคดี เลาโชคดีมากๆที่เมียเลาบ่โดนข่มขืนโชคดีมากที่ได้เลาเมียกลับคืนนี่พี่น้องแล้วทีนี้โอ้ยมันเป็นอิหยังที่แบบว่าเลาโชคดีเลาตามหาเมียเลาพี่น้องเลาตามหาเมียเลา ด้วยตัวเองจนหาเมียเจอพี่น้อง แล้ว ปูนาถึงอยากจะบอกนะพี่น้องอยากจะเตือนอยากจะบอกเพื่อนๆทั้งหลายแหละเวลาไป บ่ว่าเฮาไปช้อปปิ้งหรือว่าเฮาไปไสก็ซ่างพี่น้องไปคนเดียวหรือว่าเวลาสามีไปกับสามีเวลาเข้าปั๊มน้ำมันจั่งซี้พี่น้องอย่าไปเว้ากับคนแปลกหน้าเด็ดขาดพี่น้องผู้ใดมาถามมาเอิ้นมาหยังเฮาอย่าไปเว้ากับคนแปลกหน้าเด็ดขาดพี่น้องเพราะว่ามันอันตรายพี่น้องสมัยซุมื้อมันอันตรายมาก เขามีแนวมีป้ายมีปืนพี่น้องจี้เฮาขึ้นรถหรือว่าเขามียาป้ายเขาเอาเฮาขึ้นรถนะแต่ว่าโชคดีที่คนนี้บ่โดนข่มขืนพี่น้องโชคดีคนนี้ที่แบบว่ายังมีชีวิตอยู่พี่น้องโอ้ยเจแม่นพี่น้องเนี่ยปูนาถึงอยากเอามาแชร์ให้เพื่อนๆอย่าไปไว้คนที่เราไม่รู้จักพี่น้องไม่ว่าประเทศไทยหรือประเทศไหนๆก็ตามหรือว่าอเมริกาพี่น้อง เวลาเราเดินเข้าปั๊มน้ำมันนี่ไปห้องนงห้องน้ำให้ระวังตัวเองอย่าไปคุยกับคนแปลกหน้าบ่ว่าไปไสไปช้อปปิ้งหรือไปไสก็ซ่างพี่น้องอย่าไปเว้ากับคนแปลกหน้าผู้ใดสิบอกว่าโอ้ย สวย เธอสวยจังเลย สวยมากๆ แบบว่ามีคนมาจงมาแจะนี่ย่างเสยพี่น้อง อย่าไปหันหน้า อย่าไปคุย บ่เห็นว่าเขาย่องว่าสวย โอ้ย หันมาคุยกับเขาแบบเป็นตุเป็นตะบ่ได้เด้พี่น้อง อย่าไปไว้คนแปลกหน้า สมัยนี้มันอันตรายนะคะ อย่าไปไว้ใจคนแปลกหน้านะคะ แต่ว่าเรื่องนี้โชคดีมาก ผู้หญิงคนนี้ที่แบบว่าไม่โดนข่มขืนและไม่โดนฆ่าตายพี่น้อง ก็ถือว่าโชคดี อีกหลายๆ คนที่โดนลักโตไปนั้น ไม่มีโอกาสได้กลับมาเด้พี่น้อง ปูนาอยากจะแชร์ให้เพื่อนๆ นะคะ ระวังตัวเองนะคะ ก็นี่ค่ะ สำหรับคลิปนี้ผู้ใดนะคะ ฟังแล้วก็แชร์กันเยอะๆ นะคะ เตือนกันนะคะ เพื่อเราจะไม่ได้โดนคนหลอก หรือโดนคนลักโตไปเด้พี่น้อง มันอันตรายพี่น้อง สมัยซุมื้อนี่คนไว้ใจกันยากนะคะ อย่าไว้ใจทาง อย่าวางใจคนนะคะ เดี๋ยวมันจะจนใจเรา เดี๋ยวเราจะไม่มีโอกาสได้กลับมาใช้ชีวิตนะพี่น้อง ฝากแชร์เยอะๆ นะคะ เป็นกำลังใจให้ปูนา เดี๋ยวเจอ อย่าลืมนะพี่น้อง ฝากกดติดตาม แล้วก็กดกระดิ่งกริ๊งกริ๊ง เพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆ ของช่อง Poona USA Channel นะคะ เดี๋ยวเจอกันคลิปหน้านะคะ โอเคค่ะ สวัสดีค่ะ